วันนี้ตั้งใจคือจะมาทำ คลิปช็อตยิงอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะช็อตดีๆอย่างเดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็มาลุ้นกันว่าวันนี้พลาดกี่นัดแล้วก็ โดนกี่นัดนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาลุ้นแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกันไปครับลุยกันหมายก็นี่เลย น้ำเป็นฝ้านะครับตอนนี้นะเป็นฝ้าเป็นคราบ ก็มองจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอก สังเกตดูได้นะครับนี่ มันเป็นเงา สะท้อนแสงทึบๆแบบนี้แหละนะครับถ้าไม่ใส่แว่นตานี่คือจะมองไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชมนะ ต้องใส่แว่นตานะครับไปลุ้นเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรา มาสอยปลากัน เรียบร้อยไม่เหลือ <laughs> ขึ้นใกล้ใต้ตามตอ เรียบ ร้อย สายไปแล้วสายไปแล้ว โอ้ ไม่โดนครับนัดนี้ หามเอ้ยลูกดอกไปยังไงวะ